5, 4, 3, 2, 1.
กางแผนที่ในมือก้มเงยไม่เคยหยุดยั้ง รอยเท้าย่ำบนทางใกล้ไกลไม่ยอมอ่อนล้า จะทุรกันดารหนทางจะแย่แต่พ่อมา แดดจะร้อนจะลมฝนทนฟันฝ่าเพื่อพัฒนาสืบไป พ่อแลกความสุข เพื่อให้ลูกอยู่ดี ด้วยมือสองมือที่พ่อ
เรียนท่านประธาน ผู้จัดการพีระดำด้วง ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพัทลุง ท่านผู้บริหารและสมาชิกชมรมโรงเรียนเก่า โรงเรียนช่างสาขากฟต.3 ทุกท่าน กับผมนายธนวัฒน์เดชบุญญา ตัวแทนประธานชมรมโรงเรียน ช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากฟต.3 ขอขอบพระคุณท่านผู้จัดการเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เพื่อเปิด กิจกรรมสาธารณประโยชน์ของชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กฟต.3 ในวันนี้
นะครับ เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์นะครับของชมรมนะครับ โดยทุกปีนะครับเราก็ได้ร่วมกันทำกัน ทุกได้สร้างพวกเรากันมานะครับ ทุกวันนี้พวกเราที่อยู่กันได้นะครับ เพราะว่าการไฟฟ้านะครับดูแลนะครับนี้ปีหนึ่งเราต้องสละเวลากันนะครับ เพื่อที่จะมาดูแลนะครับ มอบให้กับ ทางโรงเรียนนะครับ เพื่อทำเป็น กิจกรรมบำเพ็ญกุศลประโยชน์นะครับ
พ่อแลกความสุข เพื่อให้ลูกอยู่ดี ทุ่มเทเรี่ยวแรงที่พ่อมีเหน็ดเหนื่อยแต่พ่อยิ้มได้ แผ่นดินนี้โชคดีที่มีพ่อผู้ไม่ท้อภาระอันยิ่งใหญ่ สร้างด้วยรักทำด้วยใจไม่ถอยไม่เคยปล่อยวางคืนมืดมน เหน็บหนาวพ่อคือดวงดาวที่ส่องทางคือทุกอย่างคือแสงสว่างกลางใจ แผ่นดินนี้โชคดีที่มีพ่อ ผู้ไม่ท้อภาระอันยิ่งใหญ่ สร้างด้วยรักทำด้วยใจ ไม่ถอยไม่เคยปล่อยวาง คืนมืดมน เหน็บหนาวพ่อคือดวงดาวที่ส่องทางคือทุกอย่าง คือแสงสว่างกลางใจ โชคดีที่มีพ่อ ผู้ไม่ท้อภาระอันยิ่งใหญ่ สร้างด้วยรัก ทำด้วยใจ ไม่ถอยไม่เคยปล่อยวาง คืนมืดมน เหน็บหนาวพ่อคือดวงดาวที่ส่องทางคือทุกอย่าง คือแสงสว่างกลางใจ
ครับตัวแทนชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนช่างกฟต3ได้ดำเนินกิจกรรมของชมรมเพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ให้กับ องค์กร และปีนี้เป็นปีมหามงคล
ครับ
เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุครบ 88 พรรษา ทางชมรมจึงได้ดำเนินการ ทำกิจกรรมชมรม ทำดีถวายเพื่อพ่อ ขึ้น ในลาย ของการไฟฟ้าบันนังสตา เพื่อทำให้ลาย ระบบมั่นคง ตามนโยบายของผู้ว่าการ Strengthening เพื่อเสริมสร้างระบบจำหน่ายให้มั่นคง และก็ ให้ ชมรมศิษย์เก่า ทุกคนมีส่วนร่วมในการดำเนินการกิจกรรมครั้งนี้
วันนี้มีสมาชิกเข้ามาร่วมกี่คนได้ครับ
ครับตอนนี้สมาชิกทั้งหมด ของชมรม 97 คน ก็ได้มาร่วม ทำกิจกรรมในครั้งนี้
มูลค่าในเรื่องของการทำระบบให้มั่นคงวันนี้มูลค่าประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ครับมูลค่าที่เราค่าใช้จ่ายในการกิจกรรมครั้งนี้ก็ประมาณ 100,000 บาทครับก็ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นของทางชมรมเราถวายเป็นพระราชกุศลไม่ได้เบิก ค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นครับ
ขอบคุณครับ
โชคดีที่มีพ่อ ผู้ไม่ท้อภาระอันยิ่งใหญ่ สร้างด้วยรัก ทำด้วยใจ ไม่ถอยไม่เคยปล่อยวาง คืนมืดมน เหน็บหนาวพ่อคือดวงดาวที่ส่องทางคือทุกอย่างคือแแสงสว่างกลางใจ คือแสงที่เรืองรอง คือพ่อของแผ่นดินไทย